สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนพี่น้องครับผมลุงธัชพารวยนะครับลุงธัชพารวยหวยไทยครับเป็นช่องใหม่ เปลี่ยนเป็นทางการแล้วครับสรุปที่ชื่อช่องลุงธัชพารวยหวยไทยครับพี่น้องครับวันนี้ผมมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบหกธันวาครับสิบหกธันวาหกสี่ วันนี้ผมจะมานำเสนอครับเป็นสิบบนชนหน่วยบนแล้วผมจะตัดด้วยเลขวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัว ผมจะตัดด้วยสองตัวมาหนึ่งตัวครับ สำหรับสูตรนี้เนาะ มาครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะพี่น้องครับฝากคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ลุงธัชกำลังนำเสนอท่านต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ มาครับเพื่อกระชับและความรวดเร็วขึ้นผมเริ่มคำนวณจากสิบหก ตุลามานะครับ มาครับมาดูสูตรเผื่อพี่น้องอยากจะคิดย้อนหลังครับผมให้ใช้แสนร้อยบน บวกหน่วยที่สามบวกด้วยรหัสศูนย์ หนึ่ง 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 ห้า ส่วนหลักหน่วยผมให้ใช้หน่วยล่าง ร้อยแสนแล้วก็ร้อยบนแล้วก็หน่วยที่สาม หน่วยล่าง บวกรหัสศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สามมาครับคำนวณ สิบหกตุลาเอามาใช้หนึ่งพฤศจิกาครับ แสน ร้อยบนหน่วยที่สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเราจะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์นี่คือหลักสิบนะครับ และหลักหน่วยครับหน่วยล่างเป็นแปด แปด เก้า ศูนย์บวกสามได้สามบวกหนึ่งได้สี่บวกสามได้เจ็ด จะได้อยู่ หก หก สามสิบหกตัว และสูตรสองตัวที่ผมจะมาตัดก็คือ สามคูณสิบบน บวก สองนี่นะครับ มาครับ สามคูณสิบบนบวกสอง สามคูณสิบบนนะครับ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ตัวที่จะมาตัดคือได้หนึ่งบวกสองได้สาม ตัดยังไงครับพี่น้องครับ ตัวไหนติดหนึ่งติดสาม ถ้าเอาชุดนี้มาชนชุดนี้ได้อยู่ หก หก สาม สิบหกชุด และถ้ามันติดหนึ่งกับสามมีตัวไหนมั่งครับที่จะติดหนึ่งกับสาม ในหลักสิบติดหนึ่งมีหนึ่ง เราจะซื้อหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดและติดสามครับในหลักสิบมี เราจะซื้อสามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามสาม สามสี่ สามเจ็ด และถ้ามาติดในหลักหน่วยก็จะมีหนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม เท่านั้นครับ เราจะซื้ออยู่ สิบแปดชุดครับ หนึ่งกับสามมีในหลักสิบ และสามมีในหลักหน่วย หนึ่งกับสามเราจะเอาหนึ่งกับสามมาวิ่งชนตัวนี้นะครับ จะได้อยู่สิบสองชุด และเอาหกชุดนี้มาวิ่งชนสามจะได้อยู่สิบแปดชุดออกอะไรครับออกสามเจ็ด สูตรหนึ่งมา สองตัวมาหนึ่งตัวถูกสามและมีในหลักสิบ ออก ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ดถูกเจ็ดตัวนี้ นี่นะครับถูกตัวนี้นะครับ มาครับดูงวดต่อไปครับถูกสามเจ็ดนะครับ งวดต่อไปแสน ร้อยบนหน่วยที่สาม ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์บวกห้าได้ห้าเราจะได้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ หน่วยล่างครับหน่วยล่างเป็นห้า ได้ ห้า หก เจ็ด บวกสามได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกสามได้สี่ ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ แล้วสองตัวมาหนึ่งตัวครับสามคูณสิบบน สาม สามเป็นเก้า เราจะได้เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด เราจะได้เก้ากับหนึ่งนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวพี่น้องครับเรามามองหาตัวเลขของเราก่อนครับถ้าเก้ากับหนึ่งมามาติดในหลักสิบมีเก้าติดในหลักสิบ หลักหน่วยไม่มีเก้ามีแต่หนึ่งครับ ถ้าสองตัวมาในหนึ่งตัวจะมีติดในเก้าในหลักสิบ และหนึ่งในหลักหน่วยและเราจะใช้ยังไงพี่น้องครับแบบนี้ ถ้าแบบนี้เราเอาเก้ามาชนสายนี้ครับเราจะได้เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ และถ้าหนึ่งตัวนี้มาอยู่ในหลักหน่วยเราจะใช้ ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เราซื้ออยู่สิบสองชุดครับ มาครับตรวจเลยครับออกเลยครับสิบหกพฤศจิกาออกศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง หลักสิบถูกหกตัวนี้ หลักหน่วยถูกหนึ่งตัวนี้ และ วิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวของเราถูกหนึ่งตัวนี้ ก็จะถูกหกหนึ่ง มาครับไปต่อเลยนะครับ แต่แต่พี่น้องครับลุงทัศน์จะบอกก่อนนิดนึงครับถ้าบางที ถ้าในสองตัวนี้ของเรา อาจจะไปอยู่ในหลักร้อยก็ได้นะครับ แต่เราถ้าจะให้ดีจะต้อง ซื้อสามสิบหกชุดและหา เลขเด่นมาตัดอีกรอบหนึ่งหรือเลขดับมาตัดอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าไอ้สองตัวนี้อาจจะไปอยู่ในหลักร้อยก็ได้เพราะมันเป็นเลขวิ่งเนาะมาครับมาดูงวดต่อไปครับ แสน ร้อยบนหน่วยที่สาม เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดครับ วันนี้ได้หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ ห้าบวกหกเป็น ศูนย์บวกห้าเป็นศูนย์ หน่วยล่างเป็นเจ็ด แปด เก้าบวกสามได้สิบสองบวกหนึ่งได้สามบวกสามได้หก เจ็ดแปดเก้าสองสามหก แล้วสองตัวมาหนึ่งตัวของเราสามคูณสิบบนสามหกสิบแปด เราจะได้ แปดบวกสองได้ศูนย์ เราจะได้แปดกับศูนย์งวดนี้ครับมาครับเรามามองก่อนครับแปดกับศูนย์ถ้ามาอยู่ในหลักสิบมีแค่ศูนย์อย่างเดียว แปดกับศูนย์ในหลักหน่วยมาติดตัวไหนครับติดแปดในหลักหน่วยตัวเดียวครับถ้ามันมามีศูนย์ตัวนี้ถ้าศูนย์มามาอยู่ในหลักสิบถ้าแปดมามีมาในหลักหน่วยครับ หรือไปหลักร้อย จะประมาณนี้นะครับมาครับตรวจเลยครับทีนี้ เราได้ตัวเลขแล้วนะถ้าศูนย์เราก็จะซื้อแค่ศูนย์เจ็ดถึงศูนย์หก ถ้าแปดมาอยู่ในหลักหน่วยเราก็จะเอาหนึ่งถึงศูนย์มาวิ่งชนแปด นี่นะครับเพราะว่าแปดมันมีในหลักหน่วยอย่างเดียวศูนย์มีหลักสิบอย่างเดียว มาตรวจเลยครับมันออกอะไรครับสิบ สิบหกพฤศจิกาเราคำนวณมาใช้หนึ่งธันวาครับศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สอง ห้า แปดพี่น้องครับออกห้าแปด ห้าแปด ห้าในหลักสิบแปดในหลักหน่วย และสองตัวมาหนึ่งตัวของเรามาในแปดหลักหน่วยพี่น้องครับ นี่นะ มาในหลักหน่วยงวดนี้แปดของเรา ถ้าแปดมาเราก็จะซื้อหนึ่งแปด สองแปด สามแปด สี่แปด ห้าแปด ศูนย์แปด จะถูกห้าแปดครับ มาครับ ไปต่อพี่น้องครับ ผมคำนวณ หนึ่งธันวาไปใช้สิบหกธันวาเลยครับ แสน ร้อยหน่วยที่สาม สองบวกห้าได้เจ็ดครับ บวกหนึ่งได้แปดบวกหนึ่งได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกห้าได้ หก หลักหน่วยครับหน่วยล่างเป็นสอง สองบวกหนึ่งได้สามบวกหนึ่งได้สี่ บวกสามได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนี่ครับ หลักสิบหลักหน่วยหกหกสามสิบหกชุด มาครับเอาหลัก วิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวมาตัดครับ หน่วยล่างเป็นสองครับ เราจะได้ สอง บวกอีกสองได้สี่ครับ อ่าได้สองกับสี่งวดนี้ครับ วิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวคือพระเอกนะครับถ้าพระเอกเข้าเราจะได้ใช้น้อยตัวมาก มาครับสองกับสี่มาดูในหลักสิบไม่มีเลย และสองกับสี่ในหลักหน่วยมาอยู่ในหลักหน่วยทั้งสองตัว ถ้าแบบนี้ใช้ยังไงครับมาครับ ถ้าพี่น้องอยากได้สามสิบหกตัวเต็มก็เอาวิ่งชนกันหมดนะครับ แต่ในนี้ผมจะชนแค่สองกับสี่ถ้ามันมาในหลักหน่วยถ้ามันไปหลักร้อยเราจะผิดทันทีครับ ผมจะใช้เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง ศูนย์สอง หนึ่งสอง หกสอง และเจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ หกสี่ นี่ครับ สองกับสี่ในหลักหน่วยเราเอาเจ็ดแปดเก้ามาวิ่งชนสองชนสี่ได้อยู่แค่นี้ ถ้าอยู่แค่นี้ผมตัดออกมาให้อีกครับ ผมชอบแบบนี้ครับงวดนี้ หกสอง เจ็ดสี่ และหกสี่ นี่นะครับตัวที่ชอบ ถ้ามันมาอย่างใจลุงทัศน์คิดไว้นะครับผมว่า หลักหน่วยกับหลักสิบผมว่ามันจะต้องคู่กับคี่ถ้าไม่ในสามตัวนี้คือตัวนี้นะครับ ที่เป็นคี่กับคู่อยู่ด้วยกันหลักสิบกับหลักหน่วยนะ วันนี้ผมชอบเจ็ดสี่หางเดียวครับ ถ้าหางเดียวผมใช้เจ็ดสี่ และหลักร้อยผมคิดว่าเป็นเลขคี่ผมจะใส่สามตัวบนเป็นเลขคี่ให้พี่น้องครับ หนึ่งเจ็ดสี่ สามเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดสี่ และก็ เก้า เจ็ด สี่ และตัวที่จะให้เน้นคือตัวนี้ครับ หนึ่งเจ็ดสี่ สามเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ นี้ตัวหนึ่งครับแต่ไม่เด่นสู้สามตัวนี้ไม่ได้ นี่ครับ ถ้ามันมาอย่างที่เราคาดการไว้ตัวนี้จะมาสี่ วิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวถ้าสี่มา ผมชอบเจ็ดสี่ หรือพี่น้องพี่น้องชอบตัวไหนใช้ตัวนั้นครับ ส่วนหลักร้อยผมชอบเลขคี่คือหลักร้อย ผมให้หนึ่งเจ็ดสี่กับสามเจ็ดสี่กับเก้าเจ็ดสี่และเจ็ดเจ็ดสี่ครับ โอเคนะครับนี้คือชุดสิบบนชนหน่วยบนตัดด้วยสามตัวมาหนึ่งตัวครับ เอ้ยสองตัวมาหนึ่งตัวครับตัดแล้วได้แค่นี้ครับ มาครับท้ายสุดสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันผมลุงธัชพารวยหวยไทยครับขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกคนครับที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจให้ลุงทัศน์ด้วยดีตลอดมา งวดนี้ขอให้โชคดีพี่น้องครับขอให้โชคดีถูกสองตัวตรงๆสามตัวตรงๆคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ